สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภออาจสามารถยินดีต้อนรับ ดิฉันนางสาวอำไพแก้วศรี ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมา โดยการบริหารงานของนายประสิทธิ์ศักดิ์คำดวง
ห้องสมุดอำเภออาจสามารถให้บริการที่หลากหลาย มีการรับสมัครสมาชิกห้องสมุด ทุกภาคเรียนโดยไม่คิดค่าบริการ มีบริการช่วยค้นคว้าและตอบคำถาม บริการอินเทอร์เน็ต ไวไฟ และบริการยืมคืน ห้องสมุดอำเภออาจสามารถ จัดหนังสือเป็นระบบทศนิยมของดิวอี้ โดยจัดให้บริการเป็นมุมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง มุมเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักอ่าน สอง มุมบริการยืมคืน สาม มุมเศรษฐกิจพอเพียง สี่ มุมการอ่านออนไลน์ ห้า มุมการเรียนรู้ผ่านวันสำคัญ หก มุมห้องสมุดไร้พรมแดน เจ็ด มุมอาเซียน แปด มุมเด็กดี เก้า มุมสังคมแห่งการเรียนรู้ และ สิบ มุมหนังสือพิมพ์และวารสาร นอกจากห้องสมุดประชาชนอำเภออาจสามารถ จะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ยังมีบริการเชิงรุก การจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับครูกศนตำบล เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่คนในชุมชน ทั้งนี้ ห้องสมุดขอแนะนำ ศูนย์ทดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ กศนอำเภออาจสามารถ ได้ดำเนินการสอบประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับนักศึกษาที่พลาดการสอบเอเน็ตของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ โดยให้บริการเครื่องสอบจำนวน สิบ เครื่อง ในเขตบริการทั้ง ห้า อำเภอ ได้แก่ หนึ่ง อำเภอธวัชบุรี สอง อำเภอหนองฮี สาม อำเภอพนมไพร สี่ อำเภออาจสามารถ และ ห้า อำเภอทุ่งเขาหลวง